เดี๋ยวมันก็จะขยายอีกไปเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งแต่งอะไรมันไม่มีเวลากันเลยอ่ะ
ครับครับครับ
ไม่มีเวลา
เพราะผมไปเห็นนี่เห็นที่นี่
ครับ
มันยื่นออกไปไอ้กิ่งมันนี่จนได้เอาไม้ดามไว้นะ
ครับ
เอาไม้ไผ่นี่ทุกต้นมีไม้ไผ่
ถ้าเราอยู่นะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ลุงคม
สวัสดีครับผม
คนอุบลนะครับก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่จังอำเภอลับแลเนาะจังหวัดพิจิตรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็
จังหวัดอุตรดิตถ์
มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยม ท่าน
ร้อยตำรวจเอกกฤษณะ
อดีตข้าราชการนะครับท่าน ได้เกษียณไปแล้วนะครับมาชมสวนของท่านขอให้ท่านแนะนำตัวเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกกฤษณะนินกัดครับผม
ครับ ก็อยากมาดูในเรื่องของอันดับแรกก็คืออยากรู้เรื่องของ วิธีการปลูกทุเรียนวิธีการเตรียมหลุมและสุดท้ายก็ไปดูเรื่องคนทำปุ๋ยอะไรปุ๋ย
ปุ๋ยหมักครับผม
หมักเอาตัวนี้ก่อนครับท่านมาที่ครับท่านเอาต้นนั้นก็ได้ต้นนั้นก็ได้
ครับผมอันนี้ แนะนำนะครับนี่ทุเรียนแค่1 เดือนนะครับ
อ๋อ
ดูความงดงามของมันครับดูความงามของมันนะครับ ฮะเราก็เพิ่งลงได้เดือนหนึ่ง นะฮะ แต่ดูความงามของเขาแล้วครับ
อ๋อ
ก็ก่อนจะปลูกก็เราก็ต้องยกร่องกันครับผม
โอ้ยกล่อง
ยกร่องนะฮะยกร่องก็ง่ายๆไม่เป็นไรยกสูงประมาณสักศอกก็ยิ่งดีสัก
ครับครับ
เมตรได้ก็ยิ่งดีครับเอาแบ็คโฮเลยกล้าๆใจถึงหน่อย
ครับ
เพราะว่าที่ว่าทำเนี่ยหมายความว่า น้ำมันจะไม่ขังทุเรียนน่ะน้ำไม่ขังมันจะไม่เน่า
อืม ครับ
ครับมาดูนะฮะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยท่านผู้กอง
อันนี้หมอนครับนี่หมอนครับผมครับนี่หมอนทองครับผม
หมอนทองเนาะ ทีนี้
ในจำนวนนี้ผมลงไว้
กี่ต้น
150 ต้น
150ต้นโอ้โหนั่นอยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าบ้าน
ทุกต้นครับชี้ได้ทุกต้นครับ
วิธีการปลูกหลุมนะครับหลุมทำไงหลุมขุดหลุม
หลุมก็ขุดธรรมดาครับก็ถ้าเราจะให้ดีก็
มีรองปุ๋ยรอง
ใช้ผมจะใช้ พวกถ่านอะ ดินถ่านที่เผาอะ
อืม
ลองก้นหลุมก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ยฮะ
ปลูกลงไปธรรมดาธรรมดา
มันจะได้มีแร่ธาตุมีอะไรทำนองนี้หลังจากนั้นก็เตรียมตากแดดไว้หน่อยนึงตากแดดไว้สัก3
อืม
วันให้มันแห้ง
ครับครับครับ
มันแห้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ดูฝนฟ้าก่อนว่าเอ๊ะมันเย็นไหมอากาศมันเย็นไหมดินมันเย็นไหมอะไรไหม
ครับครับ
ใช่ไหมพอฝนตกสักหาสองหาพื้นดินมันเริ่มเย็นแล้วอ้าวลงเลยครับทีนี้ลงเลย
ครับครับครับ
นี่ผมว่าลงสายเวลาไม่มีเลยมัวจะทำบ้านอยู่
ครับครับ
ถ่ายบ้านหน่อยก็ได้ฮะ
ครับครับ บ้านท่านผู้กองนะครับเนาะ เอกกิจนะนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ หลังจากเราปลูกแล้วนี่นะ การดูแลรักษาก็คือเราต้องใส่ระบบน้ำใช่ไหมครับต่อระบบน้ำ
ก็ถ้าปลูกเยอะอย่างผมนี่ก็ใช้น้ำครับใช้ต่อท่อ
ให้เราต้อง
PVC เลยง่ายๆดีมันกดสวิตช์เลยมันก็น้ำก็ไหลเลยอย่างเงี้ยฮะแต่ผมแนะนำว่าน้ำบาดาลก็ไม่ค่อยดีน้ำ
เออ อืม อืม
น่าจะเอามาใส่บ่อไว้ก่อนเลี้ยงปลาไว้ก่อนมีขี้ปลามีขี้อะไร
ครับครับ
ทำให้เป็นน้ำแบบหมักไว้ในตัวมีขี้ปลา ประมาณสัก เดือน2 เดือนที่เราเตรียมไว้อะ ถ้าไม่งั้นเราก็ทำน้ำหมักอย่างที่เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำหมักผมอีกทีนะฮะ
ครับ นี่ทุเรียนหนึ่งปีใช่ไหมครับนี่
อันนี้หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนครับผม
โอ้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ก็ยังปุ๋ยนะครับพวกปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวไอ้ปุ๋ยหมักอย่างเดียวครับ
ปุ๋ยสี ปุ๋ยมาอย่างเดียวเลย
ครับปุ๋ยหมักอย่างเดียว
พวกสารเร่งมีไหมครับยังเนาะ
ไม่มีฮะนี่ยังไม่ได้ฉีดยาเลยเนี่ยเพิ่งเนี่ยไม่ได้ฉีดยาเลย
เพราะมันได้หนึ่งเดือนเนาะ โอ้หนึ่งเดือนน่ะ สุดยอดเลยปลูกหนึ่งเดือนหนึ่ง พันธุ์นี้สั่งที่ไหนแล้วว่ามีอยู่นี่อยู่แล้ว
นะมีอยู่ที่นี่เลยแล้วทำเองนี่แหละครับผม
ทุเรียนลับแลเนาะดังอยู่แล้วเนาะ
ครับ ทำเองทำเองทำเองผมทำเสร็จแล้วก็ใส่ถุงไว้ผมก็ทำไป พอนั่นเสร็จแล้วก็เอามาลงเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับโอ้ทุเรียนของท่านผู้กรครับ
เดินดูได้ครับเดินดูได้
ท่านผู้กรครับปลูกรายได้ดีครับทุเรียนนี่
ก็ คิดเองกันเราจะไปปลูกลำไยอย่างเงี้ยเราไปปลูกเนี่ยมันจะไปตู้ทุเรียนได้ยังไงครับ
ก็ว่า
ลูกหนึ่งก็อย่างน้อยไม่ได้300 500ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลงกับซามุงคิงอีกทีครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ก็เป็นซามุงคิงครับผม
ซามูคิง
ดูไหมสมบูรณ์ใส เลยไหมเนียดเลยไหม
ครับครับ
เห็นไหมใสเนียดเลย
เดือนเดียวเนี่ยป๊าปลูกดีเดียว
ครับ ไอ้เดี๋ยวปลูกเดี๋ยวไปดูให้ถึงที่เลย
เออ
ไปดูให้ถึงที่เลยนี่ซามุงคิงอันนี้หลงครับนี่หลง
ครับครับครับหลง
ลับแล เห็นไหมงามไหมปัดเลยไหม
ครับ
ขึ้นมา
พอดีขึ้นมาจะยันกันพอดีนี่เนาะเป็นร่ม
ครับพอขึ้นมานี่ก็คุม นี่หมายความว่า ไม่ให้ลมมันพัดล้ม
เอ้ยดีไปเนาะเพราะส่วนมากกันปัญหาก็คือ
ล
พายุเข้าลมแล้วก็
มเข้ามาพอช่วงที่ฝนจะเข้าอะพอเมษาแล้วลมเมษามันเข้ามาแล้วโอ้โห
ไอ้พวกมันหักเนาะ กิ่งก้านหักไปหมดนะทำไมแรงๆไง
ใช้ได้ ครับขนาด3 คูณ 5ฮะ แต่ถ้าอยู่ในที่แบบ มีต้นไม้บังก็ไม่ต้องเอาอย่างผมแล้วเอา5 คูณ 5ไปเลย
ครับ
ทีมเขาก็ใช้8 เมตรแต่ผมไม่เอาอ่ะผมเอาอย่างเงี้ยผมทำทุเรียน5 เมตรนะสูง5 เมตรผมก็ตัดเลย
ครับครับครับ ตรงนี้เนี่ย
นี่200ครับ
โอ้200ต้น อายุแล้วครับตอนนี้นะ
อันนี้ก็อายุนี่ก็ได้ประมาณกับ4 ปีครับ
โอ้4 ปี ทีนี้มันจะได้ผลผลิต4 ปีครับ
ออกแล้วครับมันความจริง2
อ๋อ
ปีมันก็ออกเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ว่ามันผมช่วงที่ว่ามัน
โอ้ ไม่นานตอนนี้
ไม่ได้ดูแลมัน ที่ว่าไม่ได้ดูแลเพราะอะไรก็ตอนนี้กำลังรับราชการอยู่ไงแล้วก็โอ้โหแล้วเป็นผู้นำเขาเป็นหัวหน้าเขาก็อย่างว่านะ
ครับโอ้ ครับตอนนี้ต้องมีอะไรตอนนี้เพิ่งมีเวลาเนาะ
ครับ
โอ้โหต้นสวยครับเนี่ย
เนี่ยถ้ายกได้อย่างเงี้ยยกให้ยาวเลยนะไม่ต้องยกเป็นโคกอย่างเงี้ยนะยกให้ยาวเลย
ครับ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 
มันจะเป็นฟัง
อืม บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยต้นทุเรียน พันหมอนทองเหรอครับผู้กอง
อันนี้หมอนครับนี่หมอนนะ
หมอนทอง
ครับ
ยกล่องเนาะ
ยกร่องยาวเลยเนี่ยยกไปประมาณขนาดเนี่ยเมตรนึงก็ยิ่งดีใหญ่
เพราะปกติตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เราต้องยกขึ้น
ยกคือว่าที่ยกเนี่ยเพราะอะไรเพราะเราจะได้ น้ำจะได้ผ่านไปเลย
นี่ต้นนี้งามมากกว่านี่
ฮะ
งามมากต้นนี้
งามหมดแล้วครับวันนี้เรายังไม่ได้แต่งมันต้องแต่งฮะมันต้องแต่งให้ตรง
ทุเรียนเนี่ยท่านไม่ชอบน้ำเลยเนาะไม่ชอบน้ำเนาะ
ครับ
ชอบที่ แห้งๆหน่อยแต่ว่าเขาขาดน้ำไม่ได้นะ
ทุเรียนนี่ไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้
แต่ขาดน้ำไม่ได้ โอ้โห
นี่เห็นอย่างนี้ปีนี้ก็ได้ไปประมาณ 90,000 กว่าบาท
ผลผลิตได้แล้วนี่200 ต้นนะครับ
เนี่ยมันไม่ได้ดูเนี่ยเถาวัลย์อะไรไปเดี๋ยวก็มาแต่งจริง มันก็ไม่ว่างกันมัวแต่ทำทุเรียนกันไง
ครับครับครับ
มัวแต่ทำทุเรียนกัน
พิกัดก็อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือเราได้ความสุขด้วยเนาะ
มัน
กินไม่หมดอยู่แล้ว
โอ้โหมันมีความสุขมากๆครับ
เออ
มันมีความสุขจริงๆเราอยู่เช้าขึ้นมาเราก็เอาเพลงเปิดเพลงที่เราชอบเพราะๆฟัง
เออ ให้กินไม่หมดหรอกเนาะ
อะไรนะ
เลี้ยงให้กินกินไม่หมดก็ต้องไปตลาดบ้างไปอะไรบ้างให้คนมาตกบ้างเนาะ
ตกวันหนึ่งคนมาตกนี่ก็ตกประมาณวันหนึ่งยังไม่ได้ที่มงที่มาก็10,000 กว่าบาท
โอ้เขาใช้เบ็ดที่อะไรครับ
ใช้เบ็ด ติงหลิวมั่งเบ็ดฝรั่งมั่งอะไรมั่ง
เราคิดยังไงทีนี้เวลาเขามาตกอ่ะ
ช่างโล
โอ้ช่างโลโอ้เขาซื้อครับบอลไอ ซื้อในไอ้นี่เลยค่าบ่อเลย
ครับ
ซื้อค่าบ่อ
นี่เราก็ตกแล้วโลละ 60 บาท
โอ้เมียเนาะ นี่เราไปกินร้านกาแฟนะครับผู้กองตรงนี้
ไม่เอาแล้วไม่กาแฟแล้ว มันยุ่งวุ่นวายแค่สองคนเอาไม่ทันแล้ว
เขามานั่ง ไม่เขามานั่งตกปลาเผื่อเขาหิวกาแฟแล้ว
ครับ ดูปลาหมอผมตัวเบลอเลยนะ
เห็นไหม มีทุกปลา ปลาหมอปลาเทโพปลาบึกปลาสวาย
ปลาจีน
ปลาจีน โอ้บรรยากาศครับ โอ้ อาหารต้องให้เยอะเพราะมันเพราะปลาเยอะ เขาไปซื้อที่ไหนครับพันปลา
ปลาก็ซื้อประมง
ประมงเนาะ
ประมง
ของตุ๊กกี้ต้องไปลงนะของมีสาเขามีสามีบ่อแต่ว่าไม่ลงปลาไปว่าทำไงครับขั้นตอน
เรา ก็ ใช้ผงชูรส
ผงชูรส
กะปิ
กะปิ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
แค่นั้นละพอแล้วละลายละลายใส่
พวกเศษผักเศษพืชได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดเลยเอามาดูตัวอย่าง
อืม
แต่ผมยังไม่ได้ใช้
สูตร
นี่
ใส่อะไรบ้างครับตัวนี้เนี่ย
ไอตัวนี้ก็มีกากสับปะรด
เออ
แล้วก็ไส้ปลาพวกไส้ปลาหัวปลาในทำนองเนี้ย
ใส่ปลา เอเราครัวก่อนเนาะ
กากน้ำตาลอะไรทำนองเนี้ยมันจะมีกลิ่นหน่อยนึงแต่อย่าไปว่ากันเพราะว่าไม่ได้ต้องใส่พอรดอลงไป
โอ้ตักรดน้ำต้นไม้เลย
อันนี้ก็รสผสมครับ ผสมก็นั่น
อืมอยู่ครับ
ต้น
ครับ
อะไร
เราใส่ทุเรียนก็ได้ใส่ได้หมดเลย
โอ้โหได้หมดครับต้นไม้ทั้งต้นไม้ต้นกล้วยผมที่ดูแต่ละต้นแต่ละต้นผมก็ไม่ใช่ใส่ปุ๋ยอะไรนะผมใส่เนี่ยน้ำหมักอย่างเดียว
เฮ้ยมะละกอเลยอ๋อ เออ
เนี่ยผม ก็ลองดูว่านี่สูตรใส่พริกขี้หนูนี่
เออใส่พริกขี้หนูก็ได้
อันนี้พริกเปล่าวะ อันนี้เป็นไส้ปลา
เออหมักเองเลย
หมักเอง แล้วไม่ต้องไปซื้อให้เรือใบไวกิ้งยังสู้ผมไม่ได้หรอก นี่ก็ทั้งนั้นกันเนี่ย
โอ้ มีถังก็ใช่
ฮะ
โอ้ น้ำหมักเลยเนี่ยน้ำหมักเลยได้นี่หมักชีวภาพได้นี่
เนี่ยครับผม
ก็ตักเทไปต้นผัก
แล้วก็คนเสร็จแล้วตักมาเสร็จแล้วก็คนคนคน
แล้วก็
อย่าว่ามันตกกระปรกแต่ขอโทษทีสิ่งที่มันได้รับเราเนี่ยดูไอ้เนี่ยมะกอผมเดือนเดียวดูเนี่ย
เออ ต้นไม้มันชอบ ต้นไม้มันชอบเนาะ
ฮะ เห็นไหมออกลูกออกเต้าแล้วไม่ต้องกลัวครับ
เออ เดี๋ยวเรา
ขายทุเรียนนะ
เออ
วันละหลักพันกำไรวันละ 50,000
โอ้ มีเวลามาเยี่ยมพ่ออยู่พ่อแม่ แล้วเดี๋ยวว่ามา
อันนี้แฟนก็ขยันไงเชิญครับแม่ไปนำแม่นำขึ้น
เออ
ขึ้นไปซิพอขึ้นไปเนี่ยแม่จะดูหมาให้มันไม่ได้ขึ้นไปเลยขึ้นถ้าขึ้นไปแล้วมันไม่นั่นเนาะ
โอ้
ยังไม่สำเร็จทาข้างบนก็ยังเลยแต่ว่า
ยังไม่เตะ
ครับครับโอ
ยังไม่เตะยังไม่เตะจริง
้ สุดยอดเลยครับ บ้านในฝัน
บ้านในฝันเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกมีคนจะมาทำคลิปให้เหมือนกัน
สวยนะครับ
อันนี้ว่าเขาก็อันนี้เราชอบอ่ะ
โอ้โห ครับครับครับโอ้นอนเล่นอะไรเนาะ ลูกหลานมาก็โอ้ นานๆเยี่ยมครั้งหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าขึ้นอยู่แล้วเนี่ยที่อย่าง
ยั
โอ้ยังไม่โอ้ยังไม่ขึ้น
งไม่ครับเพราะว่าทางลับแลนี่เขา ต้องขึ้นบ้านใหม่ถึงจะขึ้นมาได้ครับอันนี้ก็มานอนเล่นมาอะไรนี่ก็มีบ้างอะไร
เออต้องขึ้นบ้านใหม่ก่อน ยังไม่ทำบุญเลี้ยงพระเนาะ อย่าเพิ่งทำโอ้ ไอ้สัตว์ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ภาคเหนือเนี่ยไม้สักเยอะเนาะ
นี่ไม้เราเองเนี่ยไม้เองไม้อะไรเราเองขนาดไม้เราเองนี่ไม่ใช่ว่านู้นนะ
เออปลูกไว้
เข้าไป ทั้งหมดนี่ รวมประมาณ36 แสนแล้วนะเนี่ย
โอ้
36 แสนเนี่ย
36 แสนก็3 ล้าน ต่อเนาะ
ฮะ
ครับอยากจะให้ผู้กองนี่ฝากว่าการปลูกทุเรียนยากไหมนะครับในการ ดำเนินการหรือว่า ต้องดูแลรักษาใจรักแล้วก็แนะนำผู้ที่สนใจแล้วก็เบอร์โทรครับ
ครับ ครับผู้ที่เป็นข้าราชการบำนาญนะครับจวนจะเกษียณแล้วเนี่ยผมแนะนำว่า ทำตัวไว้ก่อนครับก่อนที่เกษียณครับ
ครับผม
เพราะเราเนี่ยต่อไปถ้าเราไม่ทำนะ
ครับ
มันก็อย่างว่าเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นมาพาไปกินเหล้าเพื่อนคนนี้พาไปนู่นไปนี่ไปลำนองมีกำหนดแต่ถ้าเรามาใช้ชีวิตเรากับต้นไม้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
กับบ่อเลี้ยงปลาอย่างที่เมื่อกี้นะครับผม
ครับครับครับโอ้ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขครับผมเปิดเพลงเบาๆเพราะๆที่เราชอบอะไรทำนองนี้ฮะ
อืม
มันก็จะมีความสุขเพื่อนฝูงมาอะไรมาก็โอ้โหพลอยที่ว่าเรามีของฝากไปด้วยมีทุเรียนมีลองกองมีอะไรแล้วแต่เราจะสลับก็ได้ปลูกลองกองสลับทุเรียนก็ได้
<laughs> ครับ ครับ
แต่ถ้าแน่นอนแล้วทุเรียนดีกว่าครับทุเรียนอย่างเดียวดีกว่า
ครับผมครับผม ครับหลังจากท่านผู้กองกิษณะนะครับพาไปเบิ่งบ้านเบิ่งสวนทุเรียนเบิ่งงอปลาเบิ่งนะครับก็ ขออยากเป็นเมื่อนะครับมาผ่านไอ้ สถานที่ปลูก หอมเนาะปลูกหัวหอมครับ ก็เลยจอดแวะนะครับป้าดครับ หอมงามดีครับพี่น้องครับ ปลูกหลายครับมัน10 ไร่อะไรบ้างนี่ ใส่ระบบน้ำครับนี่ ดินเขาเจ้าดีครับทางภาคเหนืออุตรดิตถ์ดินดีหลายครับ เห็นบรรยากาศงามๆครับ ครับเป็นสวนหอมครับตรงนั้นก็เป็นภูเขา โอ้ตรงนั้นเป็นหุบเขาเนาะฝุ่นบ้านผู้กองกิษณะผมแนมเห็นผมนะ ไม้สักทั้งหลังครับ โอ้